ผู้ที่มองข้ามพ่อแม่ไม่สนใจดูแล ไม่เคยแคร์ความรู้สึกของผู้ให้กำเนิด ไม่เคยทำให้ท่านดีใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส หัวเราะ มีความสุขใจ หรือภาคภูมิใจเพราะความดีของเรา มีแนวโน้มจะเป็นดังนี้ จะไม่เจอรักแท้ เจอแต่คนโกหกตอแหลหลอกลวง รักง่ายนายเร็ว เจ้าชู้ไม่จริงใจ คนที่ได้มาก็ไม่ค่อยรัก คนที่รัก ก็ไม่เคยได้ ดูภายนอกอาจจะหวานชื่น แต่ข้างในละทมขมขื่นแบบน่าชื่นอกตรม แม้ไม่ลูกเต้า ก็ไม่ได้ดังตัว หากมีผัวก็ไม่ได้ดังใจปรารถนา มีลูกพึ่งพาอาศัยไม่ได้ จะมีแฟนกี่คน มีแต่คนเอาเปรียบ ต้องการคนมาอุปถัมภ์ก็โชคไม่ช่วย ชีวิตหนักต้องพึ่งพาตัวเองเรื่อยไป เรื่องทำดีก็ทำแทบตาย หรือทำคุณกับผู้ใด สุดท้ายก็ไม่มีใครเห็นความดีนั้นเลย มีแต่คนหลอกใช้เหมือนเสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึกฆ่าขุนพล ไว้เนื้อเชื่อใจใคร ก็ลงท้ายด้วยการทรยศหักหลัง มีชีวิตโดดเดี่ยวอ้างว้าง ไร้คนเข้าใจ ทำบุญให้ทานมาตั้งมากมาย ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเท่าที่ควรจะเป็น ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่เพราะกรรมอะไรนอกจากมองข้ามใครบางคน เมื่อมองข้ามผู้มีพระคุณไม่เคยเกื้อกูลท่านเลย ก็จะมีแต่คนที่มีนิสัยเห็นแก่ตัว ประจบสอพอ ต่อหน้าอย่างหนึ่ง ลับหลังอย่างหนึ่ง ใจคดทรยศ อกตัญญูเนรคุณเดินเข้ามาในชีวิตของคุณ เทียบเคียงจากโสนนันทชาดก บรรดาผู้แสวงบุญทั้งหลาย เมื่อต้องการโชคลาภและอยากให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง จึงต่างก็พากันมุ่งเสาะหาพระสุปฏิปันโนที่เล่าลือกันว่าเป็นพระอรหันต์ตามป่าเขา แต่กลับมองข้ามพระแท้ที่พักอาศัยในบ้าน ซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับตัวเองเกือบตลอดเวลา และบางครั้งยังเผลอร่วงเกินท่านอีก แม้อาจจะทำไปโดยไม่ได้ตั้งใจก็ตาม เหมือนใกล้เกลือกินด่าง เป็นเสมือนกับเส้นผมบางภูเขา ที่เราลืมเสียสนิทคิดไม่ถึง ที่เขาว่ากันว่าบุญมีแต่กรรมบัง ชีวิตจึงยังตกต่ำไม่ราบรื่นสมหวังดังปรารถนา อาภัพในโชคชะตา ความรักฝันสลาย สุขภาพร่างกายย่ำแย่ หน้าที่การงานยังติดขัดล่าช้า ไม่เจริญก้าวหน้าอย่างที่ควรจะเป็น ทั้งนี้เพราะอะไร ถ้าไม่ใช่ผลกรรมเกิดจากการล่วงเกินผู้บังเกิดเกล้านั่นเอง บิดามารดาชื่อว่าเป็นบุคคลพิเศษ เป็นบุคคลสำคัญ และเป็นบุคคลที่ต้องห้ามแตะต้องล่วงเกิน ลูกคนใดที่ชอบพูดดุด่าว่าพูดตำหนิติเตียน ทำบังอาจกับพ่อแม่ ชีวิตของลูกคนนั้นมีแต่จะตกต่ำย่ำแย่ เอาดีได้ยาก และจะต้องตกระกำลำบากไปอีกนาน เพราะถ้าหากการให้ทาน การกราบไหว้ การทำความเคารพ บูชาสักการะพระอรหันต์มีคุณอนันต์ ได้อานิสงส์ผลบุญมหาศาลเหลือจะขนานับแล้วไซ แม้ในทางกลับกัน การตำหนิด่าว่าพ่อแม่ ซึ่งเปรียบเสมือนพระในบ้าน ก็ต้องมีโทษมหันต์ ทำให้ผู้นั้นเวียนเป็นไปได้เช่นกัน ทั้งนี้นั้น พระมารดาบิดาเป็นผู้ให้กำเนิด เป็นพรหม เป็นบุรพาจารย์ เป็นครูคนแรก เป็นอาหุนยะ และเป็นปูชนียบุคคลสูงสุดของลูก เพราะฉะนั้น สำหรับคุณลูกทั้งหลายที่เคยได้ล่วงเกินพ่อแม่มา เคยพูดโต้เถียง ต่อปากต่อคำ พูดจาดูถูกดูหมิ่น พูดประชดประชันมารดาบิดา โดยขาดความเคารพยำเกรง เป็นเหตุให้ท่านน้อยใจเสียใจทุกข์ใจ ร้องไห้ การกระทำเช่นนี้คนทั่วไปอาจจะดูว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย และมองข้ามไป ไม่ได้เก็บนำมาใส่ใจ แต่ความจริงแล้วมันมีโทษมาก เป็นบาปอหันต์ เข้าข่ายเป็นอริยุปวาท วจีกรรมที่เป็นบาปอกุศล สามารถทำให้ชีวิตของลูกคนนั้นเมียนเป็นไปอย่างไม่คาดคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากแต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว ถ้าลูกคนนั้นยังไม่รู้ตัวไม่สำนึกผิด คิดไม่ได้ไม่รีบขอขมาโทษพ่อแม่ กรรมคือการด่าว่าล่วงเกินนั้น สามารถส่งผลทันที ทำให้ลูกคนนั้นเมียนเป็นไปทันตา ทำให้เกิดความหายนะทั้งทางโลกและทางธรรม คือความเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรมจะหยุดชะงัก เป็นหมันไม่รุ่งเรืองอีกต่อไป สิ่งที่เคยเจริญรุ่งเรืองหรือประสบความสำเร็จมาแล้ว จะเสื่อมถอย เกิดวิบัติ พินาศหายนะอย่างไม่เป็นท่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ธุรกิจ ยศตำแหน่งชื่อเสียง หน้าที่การงาน สิ่งที่กำลังคิดลงทุน เพื่อผลกำไรจะทำให้ตัดสินใจผิดพลาด ขาดทุน โดยเฉพาะจะทำให้ชีวิตผิดพลาดเสียหาย ในเรื่องดังต่อไปนี้ รักคนผิด รักคนมีเจ้าของ แต่งงานผิด เพราะความจำเป็น ท้องก่อนแต่ง ท้องในขณะที่ไม่พร้อม มีเหตุทำให้ต้องสูญเสียลูก เพราะแท้งหรือทำแท้ง ลูกติดยาเสพติด ชีวิตคู่ไปด้วยกันไม่ได้ แตกหัก เลิกรา หย่าร้าง ฝันสลาย ความรักเศร้า น่าชื่นอกตรม ขณะที่กรรมนี้ส่งผลต่อเนื่อง ทำให้จิตพล่ามัวมืดบอด หลงตัวเอง สำคัญตัวเองผิดผิด เห็นดำเป็นขาว เห็นบาปเป็นบุญ เห็นความชั่วเป็นความดี เห็นสิ่งไร้สาระเป็นสิ่งดีมีประโยชน์ เห็นคนชั่วเป็นคนดี เห็นคนดีเป็นคนอัปรีจันไร ไม่อยากคบไม่อยากเข้าใกล้ เห็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล เป็นสิ่งอัปมงคล เห็นสิ่งสัปดนว่าเป็นสิ่งที่ควรพูดควรทำ กล้าในสิ่งที่ควรละอาย เห็นเรื่องอบายมุขการพนันยาเสพติด เป็นสิ่งที่ท้าทาย น่าริมลองสัมผัส เห็นเรื่องวัดเรื่องศาสนา เรื่องการทำความดี เช่นการให้ทาน การรักษาศีล การปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งไร้สาระน่าเบื่อ คร่ำครึล้าสมัย เมื่อบุญหมด บาปออกฤทธิ์ จิตมืดบอด ภูมิคุ้มกันใจบกพร่อง คุณธรรมอ่อนแอ ทำให้เบื่อหน่ายท้อแท้ต่อความดี ชีวิตจึงถูกดึงดูดไปเกี่ยวข้องกับสิ่งชั่วช้าเลวทรามทั้งหลาย ผลักดันให้ไปสัมผัสกับอาชีพบาป อาชีพมืดทุกประเภท แม้อยากจะหยุด อยากจะเลิก แต่ก็ทำไม่ได้ ต้องแพ้ใจตัวเอง เมื่อฤทธิ์ของบาปกรรมที่ล่วงเกินพ่อแม่ยังไม่ส่างซา ก็ต้องมาหลงชื่นชอบติดใจในรสชาติเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ คาเฟอีนที่เป็นโทษอันตรายต่อร่างกาย เช่น เหล้า เบียร์ ไวน์ ชากาแฟ เครื่องดื่มชูกำลังทั้งหลาย เสพสิ่งเสพติด ยาบ้า โคเคน กัญชา บุหรี่ ดื่มนมวัว ชื่นชอบอาหารที่ผ่านการแปรรูป ประเภทอร่อยแต่ปากแต่โทษมากกว่าคุณ เช่นโปเตโต้ชิพ โดนัท ไอศครีม ชิ้นไก่เนื้อนุ่ม ไม่มีกระดูก น้ำอัดลม พิซซ่า คุกกี้ เฟรนช์ฟราย ฮอทดอก แฮมเบอร์เกอร์ เป็นต้น ซึ่งเป็นอาหารที่เขาใส่สารปรุงแต่งสี แต่งกลิ่น ปรุงรสมาก ทำให้ตับไตทำงานหนัก และลงท้ายด้วยการเป็นโรคร้ายชนิดเรื้อรัง รักษายาก เป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมทุกชนิด เช่นโรคมะเร็ง เนื้องอก ภูมิแพ้ หอบหืด เบาหวาน ความดัน ไขมันอุดตันเส้นเลือด หัวใจ หรือสมอง โรคอ้วน ปวดตามข้อ ท้องผูก หรือสีดวงทวารเป็นต้น เมื่อบุญเก่าหมด บุญใหม่ก็ไม่ได้ทำเพิ่ม บาปกรรมยิ่งมากระหน่ำซ้ำเติม ทำให้ชีวิตสะดุด ติดขัด เครียดจัด ประสาทเสีย เป็นบ้า วิกลจริต มีอาการผิดปกติทางสมอง คิดอะไรไม่ออก อยากฆ่าตัวตายหรือทำร้ายตัวเอง มีแต่เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเหมือนตกนรกทั้งเป็น ผู้ที่เคยทำผิดพลาดล่วงเกินพ่อแม่มา แต่ถ้าสำนึกผิดแล้วคิดแก้ไข เห็นความผิดเป็นความผิด เห็นบาปตามเป็นจริง โดยไม่หลอกตัวเอง ไม่กระดากอายที่จะยอมรับผิดในสิ่งที่เคยทำมา มีความกล้าหาญที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วกล่าวขอขมาโทษ ให้ท่านรับรู้และยกโทษให้ เมื่อทำได้เช่นนี้ อริยุปวาทกรรมนั้นจะกลับมาเป็นปกติไม่มีโทษ ไม่เกิดอันตรายต่อชีวิต หน้าที่การงานครอบครัวความรัก สุขภาพ และไม่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติธรรม จิตใจจะโล่งโปร่งเบาสบาย ไม่ขุ่นมัวเศร้าหมอง ต่อจากนั้น พึงสังวรระวังให้มาก อย่าได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินพ่อแม่อีก สำหรับผู้ที่เป็นบิดามารดา เมื่อมีความปรารถนาดี ไม่อยากให้ลูกมีบาปกรรมที่เกิดจากการล่วงเกินตนเอง พึงระมัดระวังถ้อยคำ มีวาทศิลป์ รู้จักกาลเทศะจังหวะในการอบรม สั่งสอน พูดว่ากล่าวตักเตือน อย่าได้เอาแต่บ่นดุด่าว่า พูดจาสาปแช่งลูกหลาน เมื่อเวลาลูกพลาดพลั้งไป ก็อย่าได้พูดตอกย้ำซ้ำเติมบ่อยๆ เพราะลูกจะเข้าใจผิด คิดว่าพ่อแม่ไม่รัก และกลับไปคิดน้อยใจหรือโกรธเกลียดพ่อแม่หนักเข้าไปอีกกว่าเดิม เพราะคำพูดของผู้บังเกิดเกล้านี้แหละ ทำให้ชีวิตลูกสุดที่รักต้องมาตกต่ำ ทำผิดพลาด ประมาทเสียคน หมดอนาคต เพราะกรรมร่วงเกินผู้บังเกิดเกล้า ฉะนั้นบิดามารดาที่ฉลาดต้องรักและเลี้ยงดูลูกให้ถูกหลัก อย่าได้เอาใจลูกจนเกินพอดี เพราะจะทำให้ลูกเขามีบาปติดตัว มีหนี้เวรกรรมติดใจต้องมาชดใช้บาปโดยไม่จำเป็น สำหรับคุณลูกทั้งหลาย ผู้ฉลาดมีปัญญา หวังความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงินเกียรติยศ ชื่อเสียง ครอบครัวความรักที่อบอุ่น และสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เพื่ออนาคตที่สดใสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรม หลังจากขอขมาโทษแล้ว พึงตั้งใจปฏิบัติ เลี้ยงดูพ่อแม่ให้ดีที่สุดตามกำลังสติปัญญา ความสามารถที่เราทำได้ และอย่าได้พูดตำหนิติเตียนด่าว่า อย่าพูดกระโชกโหกหาก ตะโกนขึ้นปากขึ้นเสียงกับพ่อแม่อีก แม้ในบางครั้ง หากลืมตัวเผลอใจขาดสติสัมปชัญญะ พูดล่วงเกินท่านไปพึงรีบสำนึกผิดคิดแก้ไข กล่าวคำขอขมาโทษทันทีอย่ารีรอชักช้าให้เนิ่นนานเดี๋ยวจะสายเกินการ แก้ไม่ทันท่วงที จงตระหนักและมีจิตสำนึกในพระคุณอันใหญ่หลวงที่ท่านมีต่อเรา โดยให้ชีวิตให้ร่างกาย ให้โอกาสแก่เราได้เกิดมาลืมตาดูโลกอันสวยงามนี้ พึงยกย่องให้เกียรติแสดงความเคารพนับถือยำเกรงนอบน้อมเทิดทูน เชิดชูบูชาพ่อแม่เหนือสิ่งอื่นใด อย่าปิดบังพฤติกรรมอะไรที่ทำให้ท่านทั้งสองไม่สบายใจ พูดจาให้มีสัมมาคารวะ สุภาพอ่อนหวานถ่อมตนไปมาราไหว้ แสดงออกซึ่งความรักของลูกที่ควรกระทำต่อพ่อแม่ อย่าอายเอาใจใส่ดูแลให้ดี ทำให้พ่อแม่มีความสุขกายสบายใจ มีความภาคภูมิใจในความดีของเราให้มาก แล้วปาฏิหาริย์แห่งชีวิตก็จะเกิดขึ้นในบัดดล สิ่งอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวงจะมาลายหายไป สิ่งที่เป็นสิริมงคลทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นแทนที่ ต่อจากนี้ไป ชีวิตจะสดชื่นเบิกบานความรักจะราบรื่นสมหวัง ครอบครัวจะกลับมาอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตา หน้าที่การงานจะเจริญรุ่งเรือง เกียรติยศชื่อเสียงตำแหน่ง จะรุ่งโรจน์อนาคตจะสดใส ทั้งทางโลกและทางธรรมตลอดไป อย่างแน่นอน